สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Atom Hub ส่วนสำหรับคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมก็ได้โชว์เพื่อนกับงาน Third Party 1:6 นะครับที่เป็นเกี่ยวกับหนังเรื่อง Godfather หรือ Scarface นะครับรวมถึงซีรีส์อย่าง Peaky Blinders นะครับผมแล้วก็มี Guitar Hero อย่าง Jimi Hendrix นะครับอันนั้นก็เป็นค่ายของ Third Party ต่างๆนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผมก็อยากจะมาโชว์เพื่อนกับงาน 1:6 แต่เป็นค่ายใหญ่แล้วกันใหญ่สุดของตลาด 1:6 แล้วกันก็คือค่าย Hot Toys นะครับแล้วก็ character ที่ผมอยากมาโชว์นี่ก็แน่นอนครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเพื่อนๆทุกคนต้องรู้จักครับไม่มีใครไม่รู้จัก Iron Man นะครับผม อันนี้เป็นงานเก่าแล้วนะครับตัวนี้มันคือ Iron Man Mark 1 นะครับ นี่ผมแกะมาแล้วล่ะอันนี้ให้ดูกล่องเฉยๆ นี่นะครับ Iron Man Mark 1 ก็ จะขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแล้วกันสำหรับผมว่าทุกคนดูแล้ว Iron Man แล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีคือ Iron Man เนี่ยก่อนที่เขาจะทำเป็นหนังนะครับหนังปี 2008 นะ Iron Man ภาคแรกปี 2008 เนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่เขายังเป็น comic book นะครับเป็นหนังสือการ์ตูนน่ะผมว่าคือคนส่วนมากอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก character ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าแบบ ต้องยอมรับจอห์นฟาโรนะครับที่เป็นแฮปปี้อ่ะ ที่เล่นเป็นแฮปปี้เป็นบริการดของ tony stark อ่ะคนเนี้ย เป็นคนที่เอา character Iron Man เข้ามาทำในโลกภาพยนตร์นะครับ แล้วเขาก็ ทำออกมาได้แบบเขาเป็น director เองนะแล้วก็ ช่วยเป็น screenwriter ด้วยซึ่งยอมรับเลยว่าเขาประสบความสำเร็จกับ Iron Man มากๆก็ Iron Man นะครับก็เป็น character ที่เขียนโดย Stan Lee นะครับเพื่อนๆต้องรู้จักแหละ Stan Lee ว่าเป็นใครก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายตัว figure ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง detail คือไอชุด Mark 1 เนี่ยผมชอบมากเลยนะมันเป็นชุดที่แบบดิบแล้วแบบ detail มันเยอะมากเลยครับสำหรับ figure เนี่ย detail ขนาดเนี้ยเขาทำออกมาได้แบบสุดจริงๆอ่ะอ๋อต้องบอกก่อนไอ อันนี้นะครับมันเป็น Mark 1 แต่มันเป็นเวอร์ชัน2นะครับมันจะเขียน 2.0 ซึ่ง มันมีตัวแรกออกมาแล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วก็ตั้งแต่ Iron Man 1 ออกครับคือปี 2008 ใช่ไหมพอ Hot Toys ทำก็ประมาณปี 2009อ่ะหลังจากนั้นปีหนึ่งก็คือทำ Iron Man ตัวนี้มาแล้วล่ะแต่เป็นเวอร์ชัน1 ซึ่งตอนนั้นก็สวยมากๆเลยนะครับแต่เวอร์ชัน2 เขาก็เพิ่ม detail ขึ้นมาแล้วก็ อย่างแรกเลยคือเรื่องหน้านะครับ หน้าทำมาเหมือนละ ถ้าเป็นเวอร์ชัน1อ่ะ เขาจะยังไม่ทำ detail หน้าจะเท่าไหร่เพราะว่า ยุคสมัยก่อน Hot Toys เขายังไม่มีศิลปินที่เขา paint หน้าเก่งๆนะครับ แต่พอหลังจากยุคถัดไปประมาณ 3-4 ปีก็พัฒนาเรื่องการทำ detail หน้ามากขึ้นนะครับผมก็สำหรับ Mark 1 นะครับก็เป็นชุดที่ ใช้ เศษ ชิ้นส่วนของอาวุธสงคราม tony stark เองแหละที่เขา ก็ spoil นะทุกคนน่าจะดูแล้วล่ะก็คือใช้ชิ้นส่วนของ เจริโคนะครับไอจรวดที่เป็นอาวุธสงครามของ tony stark เองเนี่ย แล้วก็ทำชุดกับเยนเซ่นนะครับเยนเซ่นก็คือไอคนที่โดนลักพาตัวคู่กันเนี่ย ก็ ทำ ชุดออกมาเพื่อหนีออกจากค่าย สงครามครับมันก็จะมี detail แบบ เศษ การเชื่อมต่อเหล็กแล้วก็มีไอ้ที่พ่นไฟเนี่ย flamethrower ในกล่องนะครับไอ้รุ่นเนี้ยมันของอุปกรณ์อ่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัวโมเดลเองอ่ะมัน detail เยอะอยู่แล้วแต่มันก็จะให้ไอ้นี่มาเป็นไฟ ติดแล้วก็ เป็น pose แบบพ่นไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ฐานนะครับฐานก็เป็น diorama เล็กๆก็มี เป็นเห็นว่าแบบมีเศษของ อาวุธสงครามอยู่อะไรเงี้ย ก็ทำมาสวยครับแล้วเดี๋ยวเวอร์ชั่นใหม่ 3.0 ครับเป็น die-cast ก็คือเป็นโลหะนะครับผมเนี่ยผมว่า เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวออกแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองมาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงทีก็ถือว่า สวยมากครับสำหรับ Mark 1 ค่าย Hot Toys นะครับก็ต้องยอมรับครับ Hot Toys เขาทำงานแต่ละชิ้นเขาอะเฟี้ยวจริงๆราคามันก็แพงแหละมันก็ต้อง หาเรื่องเก็บ ทำไมวะกู แล้วผมอยากจะโชว์เพื่อนนะครับกับ ทุก Mark เลยนะครับที่ Hot Toys ทำมาคือผม จริงๆมันมีคนเก็บเยอะกว่าผมมากเลยแหละเขาเก็บพวกงานปั้นงานแต่ผมไม่ไหวจริงๆแค่ Hot Toys อย่างเดียวมันก็ เยอะมากๆแล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะโชว์เพื่อนๆกับทุก Mark เราจะเล่าประวัติของแต่ละชุดให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ ยังไม่เคยดูแล้วกันแต่ว่าคนที่ดูแล้วก็ทนฟังหน่อยแล้วกันนะครับไม่นั้นไม่มีคอนเทนต์ วันนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่านี่เพิ่ง Mark แรกเองเดี๋ยวมันจะมี Mark 2 Mark 3 Mark 4มีประมาณเกือบผมนับดีๆว่ามีเกือบประมาณ40 Mark อะที่ Hot Toys เขาทำออกมานะครับผม ก็ ฝาก Mark 1 ไว้ก่อนเดี๋ยว เจอคลิปต่อไปครับ Mark 2 แต่ดักไว้ก่อนนะไม่มี Mark Zuckerberg นะ หรือ Mark Wahlberg ก็ไม่มีนะ รู้เลยต้องมีคนคอมเมนต์อย่างนี้แน่ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมขอบคุณนะครับ